ส
สวัสดีค่ะวันนี้พีพีโปลีเอเธอร์
วัสดีค่ะ วันนี้พีพีโบลี
จะพาไปขึ้นดอย
จะพาไปดูขึ้นผาตั้งค่ะ
ผาตั้งครับ
ผาตั้งอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่ เมืองเชียงราย
เชียงราย และผาตั้งอยู่ตรงไหนล่ะลูก
อยู่บนนู้นภูเขาลูกนู้น
โอ้โหภูเขาลูกนู้นเลยเหรอ
ใช่ครับ
หนูจะเดินกันไหวเหรอลูก
ไหว
สู้ไหม
สู้ขึ้นไปก็ต้องตีละครั้งตีละครั้งทีหนึ่ง
โอเคจะไปตีละครั้งให้ดูใช่ไหม
ใช่
โอเคครับลุย
ลุยเลยคร
ลุยไปัเลย
บ
ไป
กองไปรอ
โห เด็กๆจะเดินขึ้นภูเขาลูกนู้น
เหยียบตรงนี้นะลื่น โอลีไปเจอหวี หวีเอาไว้หวีผม
<laughs> ขอดูหวีหน่อย อุ้ย
ยังไม่เสร็จหวี
หวี <laughs> โอเค
ทำโอลีลังมดเขาเอาดินทำแม่เขาเอาดินทำมันอะ
อะไรอะลูกมันคืออะไร
รังมดครับ
แล้วหนูรู้ได้ไงมันเป็นรังมดอะครับ
หนูดูแล้ว
ชัวร์เปล่า
ข้างในมีมดหรือเปล่าไม่มีแล้ว
แล้วหนูรู้ได้ไงว่าเขาใช้ดินทำ
ก็หนูแตะดูแล้วครับ
ลองจับมันดู
ดินนางหมู หนูปล่อยเด็ก
เราเคยมาแล้วหนึ่งครั้งใช่ไหม
ใช่
แล้วเราเดินถึงไหม
ไม่ถึงแม่กลัว
<laughs> ไม่ถึง เพราะว่าอะไรลูก
แม่กลัว
เพราะว่าแม่กลัว แล้วรอบนี้อ่ะ
พ่อดินจะเดินไม่ถึง
รอบนี้จะเดินให้ถึง โอเคหนูสู้แม่ก็สู้ละ
โอ๊ยทำไมจะสั่นมากเลยนะ
แล้วน้องสาวหนูอยู่ไหนคะ
น้องเสืออยู่กับพ่อครับ
โอเค เอเธอร์ แม่อยู่นี่ เดี๋ยวแม่เดินขึ้นไปรอเรื่อยๆนะคะ เธอเดินขึ้นไปหาแม่ข้างบนนู้นนะ โอเคสู้ไหมคะ สู้ไหม สู้ โอเคค่ะแม่รอข้างบนนะคะ โอเค
โอ้ยพี่หนูลื่นเลย ลื่นเลย
ตัวอะไรนะ
ใช่เดืองก่อนเอาเขาไปปล่อยริมๆดีกว่า
เอาสิ
พี่เอาเขาไปปล่อยตรงริมๆดีกว่า
มันเป็นต้นไม้ใช่ใบที่มันไม่มีใบ
อะไร
ไหนอะพญาเสือโคร่งแต่เขายังไม่ออกดอกนะลูก
เขาเดินไป ธรรมดา
ปล่อยแล้วไหลไป
เด็กๆดินอย่างนี้เป็นดินอะไรลูก
ดินหนังหมู
ดินหนังหมูเราลื่นได้ใช่ไหมคะ
ใช่นี่
โอเค เดินขึ้นดอยผาตั้ง ก็ตั้งอยู่นะ ตั้งไหม เอ็ดหมู ลุย สู้สู้ สู้สู้ค่ะ ทุกคนรออยู่นะลูก สู้ไหมคะ สู้ไหม สู้
ใส่เกียร์สโลอยู่
เดี๋ยวสโล
เกียร์สโลต้องไม่ต้องใส่เกียร์สโล เกียร์สโลอยู่ตลอด L เลย ใส่เกียร์ L โลอยู่ตลอด ไอ้เป็นรักคงนั้นอีกนิดนึง
มันชันไหมลูก
การมากเลยครับ
ถึงแล้วนี่ ดีใจไหม โห อากาศดีฮะ
แม่ค่ะแม่สั่นไหมสั่นไหม
<laughs>
สั่นไหม
เหนื่อย <laughs> ไม่ถึงกับสั่นมาก
หัวใจเต้นแรง
ขึ้นไปสิ
ไม่เคยดูใช้มือตีละครั้งเนี่ยอ๋อ ตีแล้วระฆังแม่ระฆังอะไรมีไม้อยู่มีไม้อยู่ ใหญ่ยิ่ง เป็นอันใหญ่ เต็มฟาดเลย
ฟาดหัวกันได้ไหมลูก
วันนี้มันก็ตีอย่างนี้ดู ตีไม่ได้ ในนี้มีน้ำ
เอเธอร์สู้สู้ถึงแล
ตีละครั้งไป้แล้ว
ว ปฏิละครั้งแล้ว
อ้าวตีละครั้งไปแล้ว
เป็นไงมั่งลูก
ไปเอามาหนูไปเอาไม้ตูมาให้น้องด้วยนะ
สนุก โอ้โหสุดยอดเลยค่ะ
ตบมือให้ตัวเองหน่อย
โอ้โหตบมือหน่อยค่ะ
ตบมือให้ตัวเองหน่อย
หนูไม่เอา
หนูไม่มีมือ
ฟังกัน
โอ้โหไปค่ะไปตีละครั้งพี่หนูชวนแล้วปะ
ไปตีละครั้ง ไปพี่ปริเอาไม้ไว้ให้
ไป
หนูมองข้างหลังสิลูกเจออะไร
เดี๋ยวมาออก เดี๋ยวมา
เยอะไหม
เนี่ยเราอยู่เนิน 102
เยอะ แล้วอยู่
อยู่ข้างหน้าอีกเนิน 103
102
อุ้ยข้างหลังมองไม่เห็นอะไรแล้วลูก
102กับ 103ใช่
จากเมื่อกี้ที่เราเห็นในนี่ ตอนนี้มืดตึ๊บเลย
ดูมาข้างหลังคืออะไรแม่
ไม่รู้
คือหมอกครับ ก็เลยนะ
อืม
ตรงนี้มีปะมีอันเดียว อันเดียว อันเดียวพี่เดี๋ยวพี่ต้องกลับมาเอา แล้วบริ อันเดียวใช่ปะ จริงเหรอ สองอัน ไม่ได้แกะฮะอันเดียวเลยอันเดียวเลย
อันเดียวเลย
เดี๋ยวพี่วิ่งกลับไปเอาก็ได้
แบ่งกันลูก
พ่อครับ
ครับ
เขาให้เก็บยังไง เขาให้เก็บอย่างไงตอนหนูเอามา โอ้ย
อุ้ยระวังมันจะล้นเสียบกันนะ
เอ็งหลบหน่อย ดีแม่กัน สวัสดีค่ะที่นี่หนูอยู่ที่
สวัสดีค่ะ
เนิน 102ค่ะเนิน102ค่ะมีเนิน103เนิน
ที่นี่หนูอยู่ที่
เนิน103อยู่ตรงไหนครับ
104เนิน103อยู่ตรงนู้นค่ะ
เนิน103อยู่ตรงนู้น อยู่ตรงไหนนะชี้หน่อย
เนิน 104ตรงนี้ค่ะ 103อยู่ตรงนี้เนิน 102 3อยู่ตรงนี้ครับ
เนิน104 ไหน3 อยู่ตรงไหน โอ้แม่หมุนก่อน 3 อยู่ข้างหน้าโปลีใช่ไหมโอ้
ครับแม่มอเตอร์ไซค์ตัวใหญ่มาก
โหเฮ้ยใช่ใช่ใช่ ไหนดูหน่อยโอ้ โหใหญ่จริงใหญ่จริง
ใหญ่มากอ่ะ
โอ้มันตอนไหนมันต่อยเราไหมลูก
ต่อย
ต่อย
1 เนิน 102 102 102ไป
เนิน102
ได้ เนี่ยแล้วฝั่งโน้นนะเป็นประเทศลาว แล้วหนูเห็นแม่น้ำข้างล่างไหมอันนั้นแม่น้ำโขงนะลูกเห็นเปล่า
เดินไปสิลูกเดินไปข้างหน้าอีกหน่อยก็ได้
ต้องมายืนตรงนี้
เห็นแล้วพ่อหนูเห็น
หนูอยากไป
เห็นแม่น้ำไหม
แล้ว
แม่น้ำโถอ่ะ
ตรงนั้นอ่ะแม่น้ำโขง
เห็นแล้ว เห็นแล้วครับ
แม่หนูอยากไปแม่น้ำโถอ่ะ
อยากไปแม่น้ำโขง
อืม
อ่ะไปดูไปดู
เห็นน้ำโขงไปแล้วน้ำดำเทาพี่ปีเลยส้มอ่ะ
น้ำสีส้มๆ
น้ำสีส้มแล้วค่ะ
สีอะไรสีอะไร
สีส้มๆครับ
สีส้ม
สีโคน
มันเป็นน้ำป่า
ข้างล่างเหรอลูกแล้วฝั่งนู้นคือประเทศอะไรนะที่พ่อบอก
ประเทศลาวครับ
ประเทศลาว
ประเทศลาว
แม่พี่วิวหนู
แล้วหนูชอบไหม
ไปจระเข้ตัวนั้นไหมแม่
ชอบ
พี่วิวหนูหน่อย
โอ้ยหนูได้มิกกี้เมาส์ตัวหนึ่ง
<laughs> จับได้เหรอลูก
พ่อ
ครับ
พ่อครับแล้วครั้งนู้นกับระฆังนี้มันไม่เหมือนกันเลยนะ
มันไม่เหมือนกันเลยนะ
อ่ะมันไม่เหมือนกันยังไงลูก
ตีมันคนละเสียงกันเลยครับตีคนละเสียงกันเลยอันนั้นมันดังอย่างนุ่มปากนั้นมันดังตึ้งตึ้งถูกหูอ่ะ
มัน
อ๋อเหรอ
อืม
หนูสังเกตถึงขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่นั้นดัง ใช่
อ๋อ
ก็หนูได้ยินโปลีไปตีมัน
พ่อครับ
ครับ
หนูได้มิกกี้เมาส์ตัวหนึ่งครับ
หนูจับตรงไหนมา
อุ้มกลับบ้านเลยไหม
ไม่สูงไหม
ลูก
อุ้มกลับบ้านเลยไหม
สูงแค่นี้ใช่ไหม พี่อุ้มสูงไหมดู ก็มีตัวสูงกว่า ตัวก็ต้องสูงกว่าอยู่แล้ว
อ๋อ
เห็นไหมลูก
โอเค
ไหนแม่น้ำโขงลูก
แต่พี่อุ้มดูไง
แม่ครับ
นู่นแม่น้ำโขงข้างล่าง
เห็นไหมเนี่ย
สีอะไรครับ
นั้น สีน้ำตาลครับ
เห็นเปล่า
เอ๊ะสีน้ำตาลเป็นสีโคลนครับ
เธอเห็นไหมลูก สีน้ำตาลเป็นสีโคลนครับ
เห็นเปล่า
เมื่อกี้ทำไมเรามองไม่เห็นครับ
หมอกมาแล้วปกคลุมมันแล้วตอนนี้ก็
จะดูไหม
ยังไม่มาปกคลุมเลย
มันกำลังมาแล้ว
มันกำลังมาแล้ว
หมอกกำลังมาอีกแล้ว
มา
จะจับ
โอ้
ที่จับเนี่ยเหรอครับ
ใช่ครับ
ก็เป็นประเทศลาวเหรอครับ
ใช่ครับในหลังเหล็กของเราเนี่ยเป็นของประเทศลาว
เป็นของประเทศลาว
แล้วหนูก็หมุนไปทางนู้นอ่ะหมุนไปทางขวาเห็นไหม
หมุนตามมือ
เห็นถนนนั้นป่ะถนนตรงนั้นอ่ะถนนตรงนั้นอ่ะ
เห็นครับเห็น
อันนั้นก็เป็นฝั่งประเทศลาวแล้ว
รอบนี้เป็นฝั่งประเทศลาวหมดเลยใช่ไหม
ใช่ อันนี้ขวามือนี่เป็นของประเทศไทยลูก เนี่ยฝั่งขวามือเนี่ย
หนูว่าล่ะนั่นมันเป็นลานจอดรถเรามาจะมาถึงลาวเลยเหรอ
ใช่แต่ว่าหลังเหล็กเนี่ยไปเนี่ยเป็นของประเทศลาวไง
ถ้าไม่มีเหล็กแล้วแสดงว่ามันไม่ใช่ประเทศลาวใช่ไหม
ใช่ จุดที่มันเป็นหน้าผาใช่ป่ะลงไปเงี้ย ที่มันไหลไปฝั่งโน้นนะคือของประเทศลาวทั้งหมดเลย
เพราะที่มันมีแม่น้ำโขงด้วย
ใช่จนถึงแม่น้ำโขงแล้วก็หลังแม่น้ำโขงด้วย
เพราะครับนั่นประเทศลาวใช่ไหมครับนั่นเหล็กอะ
ประเทศไทยลูกใช่
อันนี้ประเทศไทยหรือเมื่อกี้ที่เราจอดรถไงหนุนรถเราจอดอยู่ตรงนู้นจำได้เปล่าเห็นเปล่า
ฝั่งเนี้ยฝั่งซ้ายมือ อืม
เหมียว
สมัยก่อนนะที่เขาเรียกว่าผาตั้งเนี่ยเขา เอาไว้ตั้งปืนใหญ่ ตั้งปืนใหญ่แล้วยิงตุ้มตุ้มตุ้มกันอะต่อสู้กันตรงเนี้ย ที่เขาเรียกเนิน101 102 103เนี่ยเขาไว้ตั้งปืน
หน่อย พี่โอ้หนูหน่อยเขาต่อสู้กับใคร
ต่อสู้กับเขาเรียกคอมมิวนิสต์อะสมัยก่อน
แปลว่าอะไรครับ
คอมมิวนิสต์แปลว่าอะไรเหรอก็ เขาจะแบ่งแยกดินแดนกันอะ ทหารเขาก็เลยไม่ให้อ่ะเขาไม่ให้เขาก็ต้องมาปกป้องใช่ป่ะ
แม่ตัวจิ๋วว่าพี่พินแล้วเขาก็เลยยิง
ใช่เขาก็สู้รบกันอะเขาก็ต่อสู้กัน
แม่ แล้วเขาตายกันเรื่องอ่ะ
ก็คงจะตายแล้วมันนานแล้วหลายปีแล้วลูก หลายสิบปีแล้ว
มันไม่ได้
ประมาณ 10 20 30 ปีแล้วมั้ง
มัน ไม่ได้ตายเพราะเดินยิงปืนมันตายเพราะว่าเสียชีวิตเองเพราะว่ามันตายเองใช่ปะ
<laughs> เขาอาจจะตายเพราะเขาแก่ตายก็ได้เพราะเขาถูกปืนยิงก็ได้
มันได้อย่างเลย
ใช่
ว่าตอนลงอ่ะไม่เหนื่อยเลยตอนขึ้นอ่ะโหเหนื่อยมาก
เราวิ่งลงมาเลยได้ไหมลูก
ไม่ได้ครับ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวตกครับ
อ๋อเหรอ
มันลื่นด้วยครับดินหนังหมูครับ
หนูยังวิ่งไม่ได้เลยอ่ะ
แล้วเราตอนเราลงเราต้องทำยังไง
แม้ มันจะตันหนูก็วิ่งไม่ได้หนูล้มโอ้โหแบบเนี้ย
เหรอ แล้วตอนเราลงเราต้องทำไงอะลูก
ถ้าสั้นประมาณนี้หนูไม่วิ่งนะไม่เอาเลย
อืม
แล้วหนูก็ไม่กล้าเดินลงด้วย
แล้วเราไงคือคนข้างหน้าเราผลักเลยอย่างนี้
ไม่ถูกไปเถอะ
ค่อยๆเดินลงไปเยอะ
ค่อยๆเดินลงไปอย่า
เจอคนข้างหน้าก็เลอะเลอะเลอะ
เดี๋ยวตกเขา ไปข้างหน้าก็เจอคนข้างหน้า กดเลย ได้เลย
เอา เป่าดียาปะเป่าอี เอาเป่าดียาไม่
สวัสดีครับ
มันจะออกแบบนี้เป่าดียาปะเป่าดีดูมันจะออกแต่ดอก
พ่อดูลูกบอกว่า
นะ
เฮเธอร์
ยาย
หนูอยู่ที่ไหนรู้ไหมคะ
ไม่รู้
<laughs> อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้เหรอ โอ้ยเอเธอร์อยู่เนิน102ที่เชียงรายลูก
ได้ยินเสียงอะไรไหมทุกคน หืม ไม่ใช่ เกี้ยมันร้อง
เสียงหมา ไม่คนเอามา
จริงๆแล้วว่ามันเขาให้เราขี่หลังม้าขึ้นมาได้ด้วยนะรู้ป่ะ
เราจะมาลื่น
ม้าไม่ลื่นหรอก
เอเธอร์ขึ้นมายังไงลูก
หมามัน
หนูลงมาเอง
ถ้าตกมา
ห
พ่อดูหนู
ล่าง
นูเดินมาเองพ่ออุ้มหรือเดินนะลูกสรุป
แล้วจะมาตกลงมาข้างล่างครับ
หนูเดินมาเองหรือพ่ออุ้มสรุป
หนูลงมาเองพ่อดูหนู
อุ้มด้วยเดินด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋อแล้วทำไมอุ้มด้วยอะลูก
มีคนขี่หลังม้าขึ้นมา
ก็หนูบอกว่าให้อุ่น
อ๋อหนูให้พ่ออุ้ม เหรอคะ
ใช่
อืม ฟินมากเลยกินขนมบนดอย
แล้วเดินเองกับอุ้มอะไรเยอะกว่ากัน
เดี๋ยวเอาไปบอกก่อน
ค่ะ
ดูอะไรนี่
บุย
อะไร
อยากบุยนะ
เอากินเจอนะ
มิกกี้เมาส์นะ
รักมิกกี้เมาส์ตัวเล็กนะ
มิกกี้เป่าไป ไม่แม่
เหมียวพี่อลีรักเหมียวนะ
เอ๊ะบะบุยหายไป
พี่ปริรักเหมียวขึ้นมานะ
บะบุยหายไป
พี่รักมิกกี้เมานะมิกกี้เมารักพี่ปริไหม
เดี๋ยว
มิกกี้เมารักพี่มิกกี้เมานะ
บะบุยแม่
น้องเหมียวรัก พี่มิกกี้เมารักน้องมิกกี้เมาไหมน้องมิกกี้เมารักพี่มิกกี้เมาไหม
ยะ ยะ
รัก
เฮ้ยมาไม่แม่
พี่มิกกี้เมาก็รักน้อง มิกกี้เมาเหมือนกันทีหลังไหม
เอ้า
ทีหลังก็โอ๊ย ตรงนี้โอ๊ย แค่ไปขี่หลัง ข้างล่างกันไหมลูก บนนี้พี่ลีทำไม่ได้
ช่วยลูกลูก
เดี๋ยวพี่ช่วยลูกพี่อยากรู้ว่าภูเขาลูกนึงคือลูกอะไร
โอ้ ย โอ้ยดึงดึง
ไหนเหรอขึ้นได้อันเนี้ย
เหลือลูก
ไปไหม
ไป ไป
เรา
เราลงกันดีกว่า
ลงจากผาตั้งกันดีฝ่านะลูกกันดีกับผาตั้งดีฝ่านะลูกโอเคไหม
เราลง
ลงกันเถอะ
bye bye ไปแล้วเหรอลูก
บ๊ายบายไปแล้ว
bye bye เด็กๆมันลื่นนะลูก
ฮะ ครับ พ่อพามานี่ครับลงกันแล้วครับ ที่นี่ จะจับมือจะ
เดี๋ยวถึงตรงนี้เปลี่ยนน้องให้พ่อเด้อ อุ้ย
เขาบอกว่าดินมันลื่นแม่ ทางนี้ก็ลื่นเหมือนกัน
ตอนไหน
แต่อยากไปทางนี้
นี่ หนูก็ไปทางนี้เหมือนกัน
แม่ลื่นนะครับ
<laughs> เก่งอยู่เก่งอยู่ <laughs> อะไรอะลูก
แม่เอียแมงมุมพังไงหนูแกะมัน
ยายแมงมุม
เขาเอาไว้ให้ศัตรูมันมาติดและแมงมุมเขาก็จะกินมันเหมือนจานข้าวเขาให้เอามาติดแล้วก็จะออกไม่ได้แล้วก็เอาให้แมงมุมเขาจะกินมัน
อืม โอ้
แต่ถ้าออกได้ก็โชคดีไป
อืม
แม่มันเบียดไม่ได้เลยนะ
เอ็ดหมู
พี่หนูไม่หนู
ลงมาแล้วเหรอลูก
ไม่เบียดตรงมันนี่เลย
เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อย
แม่หนูไม่เหนื่อยหรอกลงทางนี้ง่าย
อ่า
ว่าไปทางนี้ดีกว่าทางนี้มันอ้อมมันไม่ค่อยลื่น
แล้วมันลื่นหนูทำยังไงกันนะลูก
ใส่เกียร์โล
ใส่เกียร์โล
ใส่เกียร์โลเย่อยู่
อืม
เขาไม่มีดอก ตัวเราไม่
เนอะไม่เห็นลื่นเลย
แม่มันลื่นค่ะ
ไปเหรอ
นี่ลูกที่สี่ ลูกสี่ เป็นภูเขาตอนนั้นที่เราขึ้นมา นี่มันทำผาตั้งจะมีหินโดดขึ้นมาเหมือนโจ ไม่มีหรอก นั่นมันที่ไหนเนี่ย ทำผาตั้งเลย
ไปโตไป
โอ้ยลื่น ชันนะ ระมัดระวังเวลาลงด้วย ใส่เกียร์สโลนะ ใส่เกียร์แอลนะพี่พีก็ได้ป้าเวียลง ใส่เกียร์ไม่ฝนไหล รู้ใส่เกียร์แอลลง
แวะไปเรื่อย
เวลาลงอ่ะ ใบโพบุรี ใบลูกโพ ไปนะ
อันนี้อะไรนะป่าหินใช่ไหม
ไป
โห ฮะ เมื่อกี้เราขึ้นตรงไหนกันมา
แม่กับพัมผ่าตั้งที่มันเป็น เห็นดอกขึ้นมามันจุมันอยู่ไหนแล้ว
ผาตั้งหำผาตั้งอะเหรอ
ใช่
ผา อยู่ไหน
ตรงไหน
จำไม่ได้แล้วอยู่ทาง อยู่ชัยภูมิมั้งลูก
อันนี้ไปเล่นกับน้องใช่ปะ อะไรอันนี้ไปเล่นกับน้องใช่ปะ ได้ลูกเล่นกับน้องสองคนจ่าโบ้จ่าโบ้จ่าโบ้ตลกจ่าโบ้ตลกจ่าโบ้จ่าโบ้ตาบวม บุรี ลงกันไหม ไปลงทางเดิมกันไหมอ่ะ โอ๊ย ไม่ไหวหรอกไม่ไหวหรอกกิโล โอ้กิโลไม่ไหวอ่ะถ้าโฟวิวแบบ พุ่งปูด ตกเขา ปูด ไม่ใช่ก็มาทาง360 องศาเลยเหรอแม่ครับ
360ไหมล่ะ
360เล่ เล่ เล่
เป็นอะไรกัน เป็นอะไรกัน ข้างหน้านี่คือปุยนุ่นใช่ไหม
อะไรนะ
ปุยนุ่นใช่ไหม
ฮะ
ปุยนุ่น
เป็นหมอก ปุยนุ่นแปลว่าอะไรเฮ้ยหมอกแม่เห็นไหมหมอกมันมาชนภูเขาแล้วมันก็เด้งกลับอ่ะ
นุ่นไง อ๋อ
แม่ถ่าย
ถ่ายอยู่แม่ถ่ายวิดีโอหนูลงมาสิไม่ได้ถ่ายแล้วก็
แม่ครับอยากลงอ่ะ อยากลงแล้วครับ
ลงมาเลยครับ
บินลงลีเหรอ
ทีละคนนะครับ
พอดีต้องลงก้อนนี้ก่อนเป็นที่นะครับ จะลงอย่างนี้ จะลงหยิบสองก้อนนี้เข้าด้วยมือแล้วก็เหยียบบนบันได จากพวก
สวยจังเลย
เอ้ยเอ้ยลองตกรอบนี้ ตกเลย ดูปะดูรูปนี้ปะ ดูปะ ดูปะเห็นไปแล้วน้องพ่อแม่เราลงกลุ่มไป เราเห็นไปแล้ว ผมก็ไปดูทีเลยที่ไม่ได้เห็น ผมก็ไปดูอีกทีเหมือนกัน
ทำไมต้องจับมือกันด้วยอ่ะทุกคน
ลงทางเดิมกันนะพี่พีไม่เอาทางนี้เลยไม่เอาอยากเอาทางเดิมทางเดิมมันเลื่อน ไปแล้ว
คืออะไรน้องลีที่น้องลีทำเสียงอะ
เสียงรถเสียงไอ้แกละ
ใส่เกียร์โลมันดังอย่างนี้เหรอลูก
ใช่
อ๋อ
มันเป็นเสียงแกแอล
อ๋อ
แกรู้ไม่ดังขนาดนี้หรอก
อืม
วิ่งไปทางนี้ดีกว่าเดี๋ยวซ้ายก่อน บอกแล้วให้ใส่กระเด็นเอง ตุ้ม ใส่กระดีแล้ว นี่กระโดด ไม่ใส่เกียร์สองนะหนูไม่ใส่เกียร์ L บางครั้งก็สองนะบางครั้งก็ L โลเลยอะ
เดินจับมือกันอีกแล้ว
บางครั้งก็ L อย่างเดียวบางครั้งก็โลอย่างเดียว
ไอเด็กสองคนนี้
ไม่เคยใส่ D
เดินวิ่งหน่อยเล็กหน่อยเล็กหน่อย
D N พวกนี้เลย พี่ผิวใส่ N ปล่อยรถไฟนะ ไม่เป็นไรไม่ต้อง
บ๊ายบายถึงข้างล่างแล้ว
บ๊ายบาย
โปลีพีพี
บ๊ายบาย กระโดดนั่นดิ